สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้า JP 383นะครับรุ่น Eagle นะครับ2กระบอกเลยนะวันนี้เราจะมาแต่งปืนให้กับน้อง อะไรวะ น้อง วัฒดล <laughs> ใช่วะวัฒดลหรือน้องโอมนั่นเองนะครับน้องโอม FC จากราชบุรีครับผมนะวันนี้น้องเขาสั่งซื้อปืนตัวนี้2กระบอกนะพร้อมกับกระสุนอีก2กล่องนะ แล้วก็ เป็นสีเงินกับสีทองนะ แต่แสงไฟตรงนี้ไม่แน่ใจว่าไหนสีเงินไหนสีทองแต่ถ้าเดาๆอันนี้น่าจะทองอันนี้น่าจะเงินนะทั้งสองกระบอกก็จะต้องปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ น้องสั่งมาครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปปรับแต่งกันเลยไป มาเรียบร้อยแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว มานี่ก็ ตกลงสีอะไรกันแน่วะ สีทองนะเดี๋ยวสีทองสีทอง เนี่ย ของน้องโอมนะครับ FC จากราชบุรี นะเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะทั้งคู่เลยนะ นี่ ไง JP 383รุ่น Eagle อ่ะฮะ นะรุ่นโม่ข้าง เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดตัวนี้เป็นการอัปเกรดเวอร์ชัน2นะครับ นี่ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอัปเกรดเวอร์ชัน2 20 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับไป มาแล้วแกะเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นะสองกระบอกนะครับ JP 383รุ่น Eagle โม่ข้างนะครับนี่กระบอกสีเงินและกระบอกสีทองนะแกะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ modify นะครับนั่นคือเดี๋ยวเราจะต้องทำการ นี่ตัดนี่ครับ ตัดตัว แกนตรงนี้นะครับออกไปนะฮะ นี่ไอตัวที่ชอบเป็นปัญหานะครับ ปืนต้องบอกไว้ก่อนนะครับปืนรุ่น Eagle นะครับ383ตัวนี้นะโม่ข้างเนี่ย ตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจิ้มให้ดู ตรงนี้ครับนี่บอกก่อน นี่ตรงนี้ มันชอบหักครับ คือยังไม่ทันเล่นเลยบางทีมันก็หักมาแล้วมาจากโรงงานเลยนะ อ่ะฮะ เนี่ยตรงนี้ชอบหัก เพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของตัวนี้ เนี่ยที่จริงตัวนี้มันจะอยู่แบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บนี่ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ จะมีหน้าที่ในการ ดัน ไม่ให้ ไอตัว ไกเนี่ย มันตกลงมานะ ค้ำไว้เวลากดลั่นไก ปึ๊บตรงนี้อันนี้ก็จะมีหน้าที่ ไปดันโม่ให้มันหมุน นะตามหลักการ นี่เห็นไหมปึ๊บปึ๊บเห็นไหม มันแล้วตกออกมา ปั๊บเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ แล้วทีเนี้ย สปริงเนี่ยมีหน้าที่เนี่ยสปริงเนี่ยเห็นไหมเห็นสปริงไหม สปริงเนี่ยมีหน้าที่ในการดัน ให้ ไอตัว ไกเนี่ย มัน เด้งกลับมาที่เดิมเนี่ย ปุ๊บพอเรากดไปปุ๊บสปริงก็จะ ย่อตัวลงแล้วมันก็จะดีดกลับมาฟึบกลับมาอย่างงี้ เพราะมันมีแรงดีดจากสปริงบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันเลยทำให้แกนตัวนี้นี่แกนตัวนี้นี่ตัวนี้นะ หัก เพราะว่า พี่ไม่แน่ใจว่า โรงงานนะ มันคงไม่ได้แบบ ให้ความสำคัญตรงนี้นะ เดือยตรงนี้นะ มันก็เลยหักไง เนี่ยตรงเนี้ยมันดูอ่อนแอมากเลย ดังนั้น ต้นแคปกันก็เลยจะต้องทำการ modify นะ อัปเกรดระดับ2 ก็คือไม่ใช่แค่ ดัดสปริงอย่างเดียวนะ ก็จะต้องอัพอันนั้นคือถ้าดัดสปริงอย่างเดียวเนี่ยก็คืออัปเกรดระดับ1เนี่ยถ้าเกิดแค่ดัดสปริงเนี่ย นะฮะ อันนั้นคืออัปเกรดระดับ1แต่ถ้าอัปเกรดระดับ2นี่คือเราจะเสริมน็อตเข้าไปตรงนี้ นะนี่คืออัปเกรดระดับ2เสริมทำไมเสริมเพื่อให้มันแข็งแรงไง ยิงได้ไปเรื่อยๆไม่หัก ไม่หักไม่พัง นะ ประมาณแบบนี้ นะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปทำกันดูนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะไป ว้าเรียบร้อยแล้วก็เจาะรูกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เจาะรูฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เรียบร้อยนะ ทั้งสองกระบอกเลย นี่เป็นไง เจาะรูให้ตรงกันนะ ถ้าเกิดใครจะทำเองก็นี่เจาะรูให้ตรงกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการปรับแต่ง ไกมันด้วยไอ้สังกะสีตัวเนี้ย นี่แผ่นไอ้แผ่นเขาเรียกอะไรนะ ตัวดันโม่ตรงนี้ ต้องตัดตูดตรงนี้มัน แล้วก็นี่ตัดด้วยอะไรตัดด้วยคีมปากนกแก้วนี่เขาเรียกคีมปากนกแก้ว นะฮะ ก็นี่ตัดมัน ตัดตูดตรงนี้ ออกไป นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตะไบ อยู่ไหนนี่ตะไบนี่ ตะไบถูถูถู ลบความคมออกของมันนะ นี่ อันนี้คือ ปรับแต่งไปบ้างละ ของปืนก่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำกัน นะตัดตรงนี้ ตรงตูดตรงนี้ นี่ตัดตรงตูดนี้ แล้วก็ตะไบมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่น็อตพวกนี้ลงไปนี่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไป นะ มา ตัดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ตะไบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไง มองเห็นป่ะ นะ นี่เรียบร้อยครับ ทั้งสองอันเลย นะ นี่นี่ก็ตะไบละ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการประกอบกันเลยมาไป มาเรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาลบก่อน นะนี่ เรียบร้อย ใส่เสร็จแล้ว นะครับนี่ ทั้งสองตัวเลยครับ ก็นี่ตัวนี้ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นะ อ่ะเดี๋ยวก็เตรียมประกอบได้ส่วนสปริงก็ นี่ ดัดให้เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะ อ่ะ รับรองว่าแจ่มแหลมเลย <laughs> อ่ะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับผมไป อ่ะเดี๋ยวก่อนไปประกอบเน่มาดูกันตรงนี้ก่อน หลังจากที่เรารวมร่างเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ว่าตัวนี้ เห็นไหมครับ แกนสังกะสี ไอ้แผ่นสังกะสีที่เอาไว้ดันโม่มันจะนั่งอยู่บนนี้บนเหล็ก บนน็อตของเรา นะ เนี่ยแข็งแรงแน่นอน ทั้งสองตัวเลย นะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยไป ว้าเรียบร้อยครับผมแน่ Eagle สองกระบอกนะสีเงินกับสีทองนี่สีทองนั่นสีเงินนะอ่ะฮะนี่ของน้องวัฒนดลนาหรือ FC โอมนั่นเองน้องโอมจากจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ อ่ะฮะ เสร็จเรียบร้อยนี่อัปเกรดเวอร์ชัน2เจาะเรียบร้อยใส่น็อตเรียบร้อยรับรองแข็งแรงทนทานเป๊ะๆนะ นี่สองกระบอกเลยเป็นไง สวยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวจะยิงให้ดูพร้อมไปยัง ไป โอ้โห ดู รัวได้สุดยอดไม่ยั้งมาอันนี้ เยี่ยมหน่อย ตายตายนี่เป็นไง บอกแล้ว มาเนียนๆอ่ะอัปเกรดเวอร์ชัน1แล้วเวอร์ชัน2เรียบร้อยแล้วเวอร์ชัน1คือการอัปเกรดสปริงนะแล้วก็ตัดแต่งนะอัปเกรดเวอร์ชัน2คือการเสริมน็อตเข้าไปครับผมนี่ เสริมน็อตเข้าไป เป็นไงรับรองเล่นกันไปยาวๆนะ FC โอมจากราชบุรีนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะของน้องโอมก็โม่เบอร์11กับเบอร์16อ้าว16นะ เนี่ย16วันดีหวยออกนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการแพ็คให้เรียบร้อยนะกับกระสุนอีก2กล่องนะฮะก็เดี๋ยวเราจะจัดการส่งให้ในวันพรุ่งนี้เลย ตามที่สัญญากันไว้โอเคแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แชร์กันไปเยอะๆให้ทุกคนมากด เขาเรียกอะไรวะให้ทุกคนมากดติดตามนะช่องต้นแคปกันนะใน YouTube นะอย่าลืมนะ แล้วใครอยากได้ปืนหรือว่าใครอยากจะปรึกษาใครอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับปืนเนี่ยมาคุยกันได้นะตลอด24ชั่วโมง แต่ว่าอาจจะหลับไปแล้ว <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปถัดไปนะว่าจะมีอะไรมาใหม่นะจะต้องมาแต่งปืนให้คนไหนชื่ออะไรกันไงกันบ้างนะแล้วก็มาดูเทคนิคการทำโมปืนนะ เปลี่ยนจากปืนแก๊ปธรรมดาให้กลายเป็นปืนแก๊ปที่ได้มาตรฐานและอยู่กับเราไว้ได้นานๆนะ ที่นี่เลยช่องต้นแคปกันนะอย่าลืมกันไว้ด้วยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งด้วยนะเวลาอัพคลิปใหม่ๆมันจะได้เด้งเตือนไงจะได้รีบมาดูกันนะโอเคแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไป